ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ พร้อมทั้งเจริญพรญาติโยมผู้มีบุญทุกท่าน วันนี้ก็จะเล่าในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสให้ฟังนั่นแหละ คือในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ พระองค์พร้อมทั้งภิกษุสามเณร 20,000 รูป ก็เสด็จไปที่เมืองกบิลพัสดุ์ เมื่อไปเมืองกบิลพัสดุ์แล้ว ก็มีคนมากมายที่มาต้อนรับพระพุทธเจ้า บางคนก็มาบอกพระพุทธเจ้าว่า โอ้ พระพุทธเจ้านั้นได้เสียชีวิตแล้ว พระเจ้าสุโธทนะบอกว่าไม่มีทางหรอกลูกของเรา ถ้าไม่ตรัสรู้ธรรมแล้ว ไม่เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว จะไม่ตายเด็ดขาด จะไม่จากโลกนี้ไปเป็นอันขาด ก็ไม่มีใครที่ต่อต้านหรือว่าเถียง ซึ่งพระองค์ก็มีความเชื่ออย่างนั้น เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมา เขาก็ถามตรงนี้ว่า เหตุที่พระเจ้าสุโธทนะบอกว่าลูกเราจะไม่มีทางเป็นอันตรายก่อน แม้แต่ในอดีตกาล ท่านก็เชื่ออย่างนั้น ก็คือเมื่อสมัยก่อนนั้นมีหมู่บ้านธรรมปาละหมู่บ้านหนึ่ง ก็มีลูกส่งลูกชายไปเรียนวิชา เมื่อไปเรียนวิชาแล้วปรากฏว่าลูกของอาจารย์ทิสาปาโมกข์น่ะเสียชีวิต คือตายยังหนุ่มด้วย ก็ทำให้อาจารย์เสียใจมาก ลูกศิษย์ที่เคยเล่นด้วยกันก็เสียดาย เพราะว่าเป็นผู้ที่มีความประพฤติเรียบร้อยขยันหมั่นเพียรและเป็นลูกอาจารย์ ก็ไปทำศพเผาที่ป่าช้า ก็มีการสนทนากันว่า เออ ยังหนุ่มยังแน่นไม่น่าตาย พากันร้องไห้ แต่มีธรรมปาละคนเดียวที่ไม่ร้องไห้ ก็ถามว่าทำไมไม่ร้องไห้ ก็ยังสงสัยว่าเป็นไปได้ยังไงที่อายุยังหนุ่มอยู่ตายได้ยังไง ซึ่งบ้านกับผมนี่ไม่มีหรอก ทีนี้อาจารย์เขาก็ทว่า เอ๊ะ ทำไมหมู่บ้านคุณน่ะไม่ตายเลย ไม่ตายหรอก ไม่มีคนตายเลย เดี๋ยววันหนึ่งก็อยากจะรู้ว่าธรรมปาละเนี่ยพูดได้ยังไงว่ายังหนุ่มยังแน่นไม่มีการตายขึ้น ก็เลยเอาแพะตัวหนึ่งนะ แพะตัวหนึ่งตายแล้วก็เอากระดูกนะกองกอง ห่อผ้าไปที่เมืองธรรมปาละ พอไปแล้วก็เอากระดูกเนี่ยไปแสดงแก่พ่อแม่ของธรรมปาละผู้เรียนวิชากับตน ก็บอกว่าธรรมปาละเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ยังหนุ่มแล้วนะ พ่อแม่ก็หัวเราะลั่น พราหมณ์อาจารย์ก็ตกใจว่าทำไมต้องหัวเราะ บอกว่าฉันไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อดูกระดูกนี่ นี่ลูกชายคุณได้ตายแล้ว บอกไม่เชื่อหรอก อันนี้ไม่ใช่หรอก อาจจะเป็นกระดูกสัตว์อื่นหรือคนอื่นที่อาจารย์เอามาเนี่ย เพราะลูกผมจะไม่มีการตายเป็นอันขาด ถึงแม้ว่ายังหนุ่มยังแน่นก็ไม่มีการตาย เพราะในหมู่บ้านเราก็ไม่มีการตาย ก็พาให้ประชาชนในหมู่บ้านที่มาวันนั้นมาเห็นอาจารย์ทิศาปาโมกข์เอากระดูกมาแสดงก็พากันหัวเราะเยาะ อาจารย์ทิศาปาโมกข์เอ๊ะเป็นไปได้ยังไง แล้วทำไมจึงรู้ว่าไม่ตายล่ะ ก็บอกว่าไม่มีทางตาย และธรรมะอะไรที่รักษาคนหมู่บ้านนี้ที่ไม่ให้มีการตายเลย มีแต่คนแก่เท่านั้นที่ตาย ก็เล่าให้ฟังว่าหมู่บ้านเราเนี่ยมีแต่บุคคลที่รักษาศีลมีความซื่อสัตย์ต่อสามีภรรยา ไม่ไปนอนบ้านอื่น แล้วก็ไม่พูดโกหกมดเท็จ ไม่ดื่มสุราเมรัย พวกเรารักษาศีลกัน เมื่อรักษาศีลแล้วพวกเราจึงไม่มีการตายตลอด จนกระทั่งเป็นหนุ่มไม่มีการตาย ตายเฉพาะคนแก่เท่านั้น ก็ทรงได้ตรัสธรรมะ พราหมณ์ก็ได้บอกข้อวัตรปฏิบัติที่ทำกันในตระกูลนี้ให้แก่อาจารย์ทิศาปาโมกข์ฟังว่า พวกเราเนี่ยประพฤติปฏิบัติธรรมกัน ไม่กล่าวมุสาวาท งดเว้นจากการทำชั่ว งดเว้นจากกรรมอันที่ไม่เป็นประโยชน์ทั้งปวง เหตุนี้แหละคนในตระกูลของเราจึงไม่ตายแต่ยังหนุ่มสาว ก่อนจะให้ทานพวกเราก็เป็นผู้ที่ตั้งใจดี แม้กำลังจะให้ก็มีความชื่นชมยินดี เมื่อให้ไปแล้วก็ไม่เดือดร้อนใจภายหลัง เพราะเหตุนี้แหละคนในตระกูลของเราจึงไม่ตายแต่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว พวกเราไม่นอกใจภรรยา ถึงภรรยาก็ไม่นอกใจสามี พวกเราประพฤติพรหมจรรย์นอกจากภรรยาของตนแล้ว คือไม่ร่วมหลับนอนกับผู้หญิงอื่นนอกจากภรรยาตน เพราะเหตุนี้แหละคนในตระกูลเราจึงไม่ตายแต่ยังหนุ่มยังสาว บุตรของพวกเราเกิดในที่ดี เป็นผู้เฉลียวฉลาดมีปัญญา เป็นพหูสูตเรียนจบไตรเทพเก่ง ในตระกูลของเราจึงไม่ตายแต่ยังหนุ่มสาว พวกเราบุตรภรรยาญาติพี่น้อง มุ่งแต่ประโยชน์ในโลกหน้า เพราะเหตุนี้แหละคนในตระกูลเราจึงไม่ตายแต่ยังหนุ่มยังสาว ในสุดท้ายพราหมณ์ก็ได้กล่าวสรุปว่าธรรมแลรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ นี้เป็นอานิสงส์ที่ธรรมที่เราประพฤติดีแล้วย่อมไปสู่สุคติ เมื่ออาจารย์ทิสาปาโมกข์ฟังแล้วก็มีความชื่นชมโสมนัสยิ่งนัก ก็กล่าวขอโทษพราหมณ์ผู้เป็นมารดาบิดา ว่าเรื่องทั้งหมดนี้ต้องการจะพิสูจน์ความจริงจึงได้นำกระดูกแพะมาอ้าง ส่วนธรรมปาละนั้นสุขสบายดี และขออนุญาตพราหมณ์นำข้อธรรมะปฏิบัตินี้เอาไปสอนลูกศิษย์ต่อไป พราหมณ์ก็อนุญาต อาจารย์จึงจดลงในสมุดไว้กันลืม หลังจากนั้นก็อยู่ในที่นั้น 2-3 วัน แล้วก็ลากลับไปสำนักตักกศิลาสอนศิลปะวิทยาแก่ธรรมปุระ จนจบหลักสูตรแล้วก็ส่งกลับบ้านพร้อมด้วยบริวารจำนวนมาก พระพุทธเจ้าครั้นตรัสเล่านิทานนี้จบแล้วทรงสรุปว่า บิดามารดาในกันนั้นได้มาเป็นพุทธบิดามารดาในบัดนี้ อาจารย์ได้มาเป็นพระสารีบุตร ส่วนธรรมปาละกุมารก็คือพระองค์เองนั่นแหละ นี่ก็คือวิธีการที่จะทำให้อายุยืนยาวนาน ฉะนั้นใครอยากที่อายุยืนก็นำธรรมะนี้ไปประพฤติปฏิบัติ ก็คือรักษาศีลประพฤติธรรม ชีวิตเราจะได้อายุยืน มองแต่โลกข้างหน้าว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ผิดศีล เกิดชาติหน้าเราก็จะเป็นผู้ที่มีอายุยืน คนที่อายุสั้นเพราะอยากทำอะไรก็ทำไม่คิดถึงว่าวันข้างหน้าจะต้องมีอายุสั้นเพราะบาปเพราะกรรม เหตุนั้นจงนำธรรมะพระศาสดานำไปประพฤติปฏิบัติ ชีวิตเราจะได้อายุยืน ญาติพี่น้องเราจะได้อายุยืนกัน เจริญพร